สวัสดีค่ะ มาค่ะมา กินยำไอ้ข้าวปุ้นนำกัน อันเป็นหวัด สวัสดีค่ะ แม่น้องจอยเพิ่งเลิกงานมานะคะ แล้วก็ทำอาหารทำอะไรให้น้องจอยกับคุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำยำขนมจีนนะคะ เอ่อไม่รู้จะกินอะไรดี แต่ว่ายำขนมจีนของแม่น้องจอยจะใส่ปลาหมึกนะคะ เพราะว่าอยากกินปลาหมึก โอเคนะคะ เดี๋ยว ผักเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ ดูเลยค่ะ ก็จะมีถั่วนะคะ แล้วก็ผักบุ้งด้วยนะคะเพื่อนๆ ผักบุ้งแม่แม่น้องจอยจะใส่มะเขือเทศด้วยทำตามใจฉันนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนเรานี่แหละค่ะพริกจินดานะคะเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้วที่ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าอ่าแล้วก็ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเค็มเค็มเค็มเด้อพี่น้อง โอเค เดี๋ยวจะใส่น้ำมะนาวด้วย บีบมะนาวใส่สักซีกเด้อโอเค แล้วก็ผงนัว ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ อยากอร่อยก็ใส่นะคะ ก็ใส่พริกป่นน้อยนึงนะคะ โอเค น่ากินไหมคะเพื่อนๆ จะใส่น้ำปลาด้วยนิดนึง รูน้ำปลาใหญ่มากนะคะ ลองโอเค อืม ได้แตกนะพี่น้อง ชิมมันกันนะพริกที่ตักนี่แหละชิมดู ตักก็ได้อืมเติมน้ำปลานิดอร่อยนะจ๊ะทุกคนคุณนะสูตรไผ่สูตรมันนะคะพี่น้อง ชิม ชิมอีกทีนึง อืมแซ่บแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง กินนำกัน คุณน่ะ แซ่บ สวัสดีค่ะ มาค่ะมา กินยำไอ้ข้าวปุ้นนำกัน อันเป็นหวัด อากาศเปลี่ยนก็เลยคิดอยากกินอีหยังที่มันรสจัดๆเนาะค่ะเนาะ ไปเปิดตู้เย็นบ่มีอีหยังก็มีแต่ปลาหมึก ก็เลยเอาปลาหมึกมายำข้าวปุ้น ใส่กับน้ำปลาไอ้น้ำปลาร้าเฮานี่ล่ะพี่น้อง อัน ผักบุ้งก็อยู่สวนถั่วก็อยู่สวนนี่ล่ะก็เลย แก้เผ็ดไอ้แก้หวัดจักหน่อยค่ะ มามา พุ่นน่ะ กินนำกัน ใส่บักพริกไอ้จินดาสดๆนี่แหล้วอยู่สวนแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กำลังเข้าหน้าหนาว อัน ลมกำลังมาตอนเช้าๆนี่หนาว ลูกไอ้ลูกสาวได้ใส่เสื้อนั้นก็หนาวไปโรงเรียนซุมื้อตอนเช้า อืมปลาหมึก เฮ็ดงานมาบ่รู้ว่าสิกินหยังเนาะค่ะเนาะกินอันนี้ล่ะง่ายดี อืม แซ่บหลาย อืม ใส่หอมแดงนำ แก้หวัดหอมแดงแก้หวัด กินถืกลูกโดด เผ็ดครับ ลูกโดดก็มี เผ็ด <coughs> แซ่บหลายพี่น้อง มามามากินนำกัน